สำหรับความคิดพี่ พี่ว่าแบรนด์โรจาเป็นน้ำหอมที่ perfect ที่สุดในโลกเลย simply perfect สวัสดีครับกับช่องเฮียเป็กเยยับกับการรีวิวน้ำหอมที่เข้าใจง่ายๆนะฮะถ้าน้องเป็นนักสะสมหรือเป็น collector แล้วของน้ำหอมเนี่ยยังไงยังไงน้องก็ต้องรู้จักแบรนด์นี้โรจา ไอโรจาโรฟาเนี่ยเป็นน้ำหอมแบรนด์อังกฤษ เป็นน้ำหอมแบรนด์อังกฤษที่แท้ true เลย แล้วราคา แพงสิบใบเทาซื้อไม่ได้สิบใบเทาน้องซื้อไม่ได้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้า ในในใจพี่ในในการที่พี่เป็นเจ้าของน้ำหอมแบรนด์นี้เยอะแยะมากมาย ถ้าน้องถามพี่ว่าเฮ้ย โรจาคืออะไร พี่ตอบได้สองคำโรจาคือ simply perfect โรจาเป็นน้ำหอมที่เข้าใจง่ายมาก เข้าใจง่ายมากๆ แต่โคตร perfect เลย perfect มาก เขาทำสิ่งที่เรียบง่าย ได้เลิศเรือประเสริฐศรีแต่ทีนี้ถ้าน้องรู้จักโรจาเนี่ย น้องก็จะรู้จักตัวที่ชื่อว่า Erosium Basically เลย Erosium คือตัวตัวชูโรงตัวเทพตัวตึง หรือตัวที่บ่งบอกความเป็นโรจา ความเป็น simply perfect ที่แท้ true เลย อันนี้คือขวดของพี่เอง พี่เป็นเจ้าของเอง แล้วพี่ก็ทำตกแตก <laughs> ตกก็แตกฝาก็หาย แต่นี้เดี๋ยวพี่พี่รักจนพี่ใช้หมดขวดได้ พี่รักจนพี่ใช้หมดขวดได้ พี่เคยทำคอนเทนต์ในกลุ่มพี่เนี่ยจะรวบรวบรวมไปด้วยอ่าเขาเรียกว่า collector หรือว่านักสะสมที่แท้จริงแล้วเขาจะมีน้ำหอม niche มากมาย แล้วพี่ถามว่ามึงหนึ่งในสามน้ำหอม citrus ที่มึงคิดว่าเทพที่สุดในโลก ผลว่าผลโหวตมาคือโรจา Elysium พี่บอกว่าไอ้นี่คือ citrus ที่พี่คิดว่าแจ๋วที่สุดในโลกแล้วโรจา Elysium Elysium แปลว่าโลกหลังความตาย หรือว่าสวงสวรรค์ในปรมังกี สะอาด clean มะนาวนัวนัว white floral แต่มันเต็มไปด้วยโน้ตมากมาย ที่กลิ่นที่สบายสบาย chill ๆมันทำให้รู้สึกว่าน้องผ่อนคลาย น้องสบายใจ และมันโคตรอลังการ มันเป็นความเข้าใจง่าย มันเป็นสิ่งที่แบบว่าน้องสามารถเดินไปถามเด็กหรือเดินไปถามผู้หญิงหรือใครก็ได้ที่ไม่เคยใช้น้ำหอมแล้ว น้องถามว่ากลิ่นอย่างนี้เขาจะบอกว่า โอ้โห สุดยอด ทีนี้ ไอการที่พี่มาทำคอนเทนต์หรือทำโพสต์ในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวนี้ คือพี่ไปได้อีกตัวหนึ่งมา หน้าตาแบบนี้ เขาชื่อว่า The Enigma The Enigma ไม่ใช่ Enigma ในเรื่อง Dota ทู ที่กระโดดแล้วมาดูดแพ็คโคนะครับ Enigma เนี่ยมันเป็นตัวที่เกิดมาตรงข้ามกับ The Elysium ไอ้นี่คือสวงสวรรค์ไอ้นี่คือนรกอ่ามันเป็นตัวตรงข้ามมันเขาเรียกว่า Project E เลยคือยังไงทำไมทำกับตัวนี้ พี่เคยคิดมาตลอดว่าบ้านโรจาเนี่ยจะทำน้ำหอมได้แบบว่าสะอาดสะอาด clean clean พระราชวังปราสาทร้างๆ หรืออะไรสักอย่างที่มีความ perfect มีความเบาสบาย มีความเป็นคุณชาย พี่คิดว่าในเมื่อถ้ามึงมาทำตัว dark ตัวมารตัวซาตานมึงจะทำได้เรื่องเหรออันนี้ไอ้นี่คือในใจพี่แต่ว่าอะเรามาลองพร้อมกัน ขอบคุณสำหรับการที่ให้ทดลองนะครับ ขวดนี้เป็นของเทพในวงการนี้แล้วเขามีน้ำหอมเยอะมากเขาชื่อว่าพี่นักติดตาม ขนาดชื่อจริงพี่ก็ยังไม่รู้เลยนะขอบคุณพี่เลยนะครับพี่นักติดตามนะฮะ Perfect คำไหนคำเดิมความรู้สึกนั้นยังไงอย่างนั้นถ้าถามว่าโรจาคืออะไรความเข้าใจง่าย simply เรียบง่ายที่โคตร perfect แต่ ด้วยความที่ Enigma เนี่ยมันทำมาสาย dark มันทำมาสายซาตานสายมารสายมาเฟียเพราะงั้นมันจะมีความเข้มข้นมีความเซ็กซี่ในกลิ่นมึงเฮ้ย มันทำให้นึกถึงว่ามาเฟียหล่อๆสักคนในเรื่องที่สามร้อยหกสิบห้าหรือไปผู้แบบว่าผู้ยิ่งใหญ่หรือผู้มีอิทธิพล น้องทำธุรกิจสีเทาๆน้องใส่สูทผูกไทสักสามแสนน้องนาฬิกาสักสองล้านน้องขับรถคันละยี่สิบกว่าล้านน้องทำธุรกิจสีเทา โคตรเท่อะ เครื่องเทศ spicy เครื่องเทศ spicy เปิดด้วยเหล้ารัม woodsy หนักๆแล้วตบด้วย tobacco ที่ไม่ฝาดไม่คาว มันคือความลงตัวมันคือความที่ตั้งใจทำอะไรสักอย่างทำไมทำไมทำไมถ้าน้องสงสัยว่าน้ำหอมแบรนด์ niche เนี่ยทำไมมันมันช่างต่างกับน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์หรือว่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เพราะว่าแบรนด์ niche ใช้บัตรวัตถุดิบที่ดี มากๆกับงบประมาณที่ไม่จำกัดกับการเอาใจใส่ ในการทำที่จริงจังมากมายเพราะงั้นนะสิ่งที่น้องได้คือน้องได้งาน masterpiece น้องได้งาน masterpiece จริงๆแต่ว่าน้องก็ต้องพร้อมจะจ่ายมันคือราคาแม่งเป็นบ้าเป็นหลัง ราคาแม่งเป็นบ้าเป็นหลังแล้วตัวพี่เองพี่ก็มีปัญญาได้ใช้กับน้ำหอมที่ขวดละหมื่นสามหมื่นสี่พี่ก็ใช้ไม่ไหวนะครับแต่ว่าไอ้ที่ได้ลองคือ <laughs> ขอเขามาลองขนาดกูจับกูยังไม่กล้าจับเลยกลัวติดที่มือเดี๋ยวลูกค้าเขาจะว่าแต่ขอโทษนะครับที่พี่จับในนั้นนะครับแต่ว่าขอบคุณที่เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับถ้าถามว่า Enigma ตัวเมื่อกี้ทำได้ดีขนาดไหนพี่คิดว่ามันเป็นน้ำหอมที่มันสาย bad สายมาจริงๆอ่ะในในภาษาในภาษากัน Fragrantica เนี่ย เเขาจะบอกว่าน้ำหอมมันก็จะมี character ของมันคือในแต่ละแบรนด์มันก็จะมี character ที่แบบว่า black dark มาเฟียมาเฟียมันมันมันซึ่งแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มันก็จะทำออกมาแต่ถ้าแบรนด์โรจามันคือ Enigma แล้วถามว่าดีไหม เดี๋ยวชอบมากมันก็เป็นตัว dark ตัวมาเฟียที่ใช้ง่ายมันเป็นตัว dark ตัวมาเฟียที่ใช้ง่าย ว่าไปก็อยากรวยนะอยากจะเป็นเจ้าของทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น Elysium หรือ Enigma นะครับ ดมแล้วก็มีความสุข จริงๆโรจา Elysium ถ้าน้องอยากเริ่มเล่นบ้านโรจาประการแรกคือน้องต้องค่อนข้างจะมีงบแพงแพงแพงมากจริง แล้วน้องก็ต้องศึกษามาบ้างคือโรจาพี่ก็พูดจริงมันไม่ได้มันไม่ได้ว้าวทุกตัว มันไม่ได้ว้าวทุกตัวหรอกแต่ถ้าตัวไหนว้าวเนี่ยมึงจะมึงเพลินจัดเลยถ้าซื้อขวดสองขวดแรกขวดแรกสองแรกน้องเริ่มจาก Elysium เริ่มจาก Elysium แล้วค่อยไป Enigma แล้วค่อยไปซีรีส์สูงๆของมันแบบ Manhattan Burlington หนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่ะประมาณนี้ Midsummer Dream จำชื่อไว้แล้วค่อยเริ่มควรเริ่มจากพวกนี้ก่อน perfect perfect ขอบคุณมากนะครับที่คอยกดติดตามนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะมี Xerjoff Apollonia